อ่าก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้นี่ พามาดูข้าวที่มันล้มพี่น้อง เออข้าวที่มันล้มใส่น้ำ เออคือ ข้าวนี่ สำคัญพี่น้อง คือถ้ามันล้มใส่น้ำแล้ว ปล่อยน้ำออกไม่ได้ หรือว่า ไม่สามารถปล่อยน้ำออกได้หรือว่ามันเป็นที่ลุ่มที่ต่ำเนี่ยพี่น้อง มันสิมีปัญหาแนวใด เดี๋ยวจะให้ดู พี่น้องเห็นไหม เห็นไหม ข้าวมันจุ่มลงไปในน้ำพี่น้อง เออเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ข้าวมันจุ่มลงไปในน้ำ เนี่ย เห็นบ่ มันจุ่มลงไปในน้ำแล้วไอ้พวกปลายๆมันเนี่ย มันสีดำพี่น้อง อืม แล้วทีนี้ พอข้าวมันล้ม ข้าวมันจุ่มลงไปในน้ำทีนี้ ฟางพี่น้อง ฟาง ฟางมันก็จะชื้น ฟางมันก็จะดำด้วยแล้วทีนี้พอเรา ให้รถเกี่ยวลงไปเกี่ยวนี่ มันสิปั่นเข้าพี่น้อง ปั่นทั้งฟางปั่นทั้งข้าวเข้ากันหมดเลย เออแล้วมันจะส่งผลทำให้เมล็ดข้าวเนี่ย ดำทั้งหมดทีนี้เออมันดำเพราะอหย่าง คือถามว่าเมล็ดข้าวข้างในเนี่ยมันดำไหม มันก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่หรอกพี่น้อง แต่ทีนี้ฟางเออสำคัญคือฟางนี่แหละ ฟางมันจมน้ำเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันแนบสนิทเลยนะเออแล้วทีนี้พอไอ้ ไอ้รถเกี่ยวมันเกี่ยวปั่นฟางเข้าไป อืมมันก็ปั่นทั้งฟางปั่นทั้งข้าวเข้าไป ข้าวอันไหนที่แช่น้ำก็ปั่นเข้าเออฟางอันไหนที่แช่น้ำก็ปั่นเข้าไปในตู้ทีนี้ เออแล้วทีนี้มันสิเฮ็ดให้เม็ดข้าวนี่พี่น้อง <coughs> ทำให้เม็ดข้าวนี่มันดำ เออแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้ามัน ฟางมันมีความชื้นมากๆเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ข้าวทำให้เมล็ดข้าวเนี่ย ติดออกกับฟางเออแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ได้ผลผลิตน้อยพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีส่วนนะพี่น้องมันมีส่วนนะเออคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยข้าวล้มไม่เป็นไรหรอกมันได้ข้าวเหมือนเดิม แบบนั้นมันก็บ่เสมอไปพี่น้องเออสำหรับนาที่มันไม่มีน้ำนามันแห้งเนี่ยแล้วมันล้มไปเนี่ยอันนั้นแบบนั้นอ่ะ ได้ข้าวดีอยู่อืมแต่ถ้า นาไหนที่มันล้มใส่น้ำแบบเนี้ยอืมแล้วไม่สามารถปล่อยน้ำออกได้เนี่ย เวลาเกี่ยวข้าวไปเนี่ยมีปัญหาแน่นอนพี่น้องมีปัญหากว่านาที่ดินแห้งแน่นอนเออเพราะฉะนั้นผมจึงบอกผมจึงย้ำอยู่เสมอว่า ข้าวเนี่ย ถ้าเราจะเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย <coughs> ให้ปล่อยน้ำออกเลย เออเฮ็ดแนวไหนก็ได้ปล่อยน้ำออกให้มันได้น่ะ คืออย่าอย่าให้ข้าวมันแช่ เออถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าน้ำยังเยอะอยู่แบบเนี้ย เออถ้าน้ำยังเยอะอยู่แบบเนี้ย แล้วไม่ยอมปล่อยออกนี่ มีปัญหาแน่นอนพี่น้อง เออเฮ็ดให้ทำให้ข้าวนี่ มันได้น้อยแน่นอน เออเพราะว่าข้าวอ่ะมันติดออกกับฟาง เออเพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ผมจึงบอกเสมอว่า เวลาที่เราจะเกี่ยวข้าว โดยเฉพาะเน้นย้ำเฉพาะนะ เฉพาะแปลงที่ล้มเนี่ย หรือว่านาใครที่ล้มเนี่ย พยายามเบิงเวลา เออ ให้เกี่ยวหลังจากสิบโมงเป็นต้นไปแล้ว เออ อย่าเกี่ยวเช้าจนเกินไป แล้วก็อย่าเกี่ยวกลางคืน เออ เพราะว่ามันถ้าเกี่ยวแต่เช้าเนี่ย หมอกมันยังไม่แห้งเนี่ย มันก็ยิ่งเป็นชื้นคูณสองเอาไว้ไง คือลำพังเนี่ย มันชื้นอยู่แล้ว แม่นบ่แล้วบวกกับเราเกี่ยวแต่เช้าด้วย หรือไม่ก็เกี่ยวตอนกลางคืนมาเนี่ยหมอกลงมาเนี่ย มันทำให้ได้ข้าวน้อยพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญพี่น้องสำคัญ เออ อย่ามองข้ามเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยมันมันสิส่งผลกระทบถึงปัญหาใหญ่ได้ เออเฮ็ดให้เฮานี่ได้ผลผลิตน้อยได้ เออ เอาไปเอามาแล้วมันมันจะไม่คุ้มทุนพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะเบิ่งให้ดีพี่น้อง ดูให้ดีแก้ให้ดีก่อน ถ้าเป็นไปได้นะ เป่งน้ำออกก่อนพี่น้อง เป่งน้ำออก เออ ให้ให้ข้าวนี่มันแห้งดีๆ เออ ดีกว่าเราจะเกี่ยวทั้งน้ำทั้งแฉะแบบนี้นะโอ้ย ซ้ำมาปีพี่น้องเอ้ย เอออ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดละกันพี่น้องสำหรับชาวนามือใหม่เออที่ยังไม่รู้ว่าเทคนิควิธีการจ้างรถเกี่ยวเนี่ยสำหรับนาข้าวที่มันล้มเนี่ย ควรทำยังไง เออก็ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เออ เลือกเวลาดีๆ อืม เลือกเวลาดีๆ อืม ให้ให้ให้ฟางเนี่ยมันแห้งซะก่อนเออหรือไม่ก็ปล่อยน้ำออกให้หมดซะก่อน ค่อยเกี่ยวพี่น้อง เออ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ ก็สุดแล้วแต่อันนี้ คือไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง เออ เดี๋ยวประสบการณ์นะมันจะบอกเราเอง เออ ว่าเกี่ยวข้าวแบบนี้ มันได้ผลผลิตแบบนี้ เออ เกี่ยวข้าวช่วงนี้ เออ ผลผลิตมันเป็นแนวไหนเออ มันออกได้หลายบ่หรือได้หน่อย เออ ลอง ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ผมก็แชร์ประสบการณ์เล่าสู่สำหรับคนที่ยังไม่เคย เอ่อเกี่ยวข้าวข้าวล้ม หรือหรือว่าจ้างรถเกี่ยวอหย่างแบบนี้นะเอออันนี้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม